มีความว่ะ
ครับแล้วทีนี้เราเราเห็นความสมบูรณ์แล้วนะครับ ของทีมงานเกษตรฟ้าใหม่นะครับ ตอนนี้เราจะมาดูหัวมันนะครับ
ตอนมาฉีด
เท่าสูบ
อ่า
ตอนมา
เท่าเท่าสีในหน้าสูบในหน้ายานี่
อ่าเห็นไหม
เออ
เหมือนกับเป็นพ่อเป็นลูกกันเลยนะ <laughs> สบายนะครับ
ใส่ตอนผมมาสีด
อ่าเอาเอาขอขอ้ดูสักต้น
โอ
ขอดูสักต้นอ่าขอขอดูสักต้น
นี่บอกที่กี้มองสีแน่นอนวะ
<coughs> ไม่ก็เบิ่งเอาตีแหละคนว่าเพิ่นว่าบ้าว่าคุยอีก
เอาเอา
เอ้
ล่ะ
ย
เอาเอาเอามาดูกัน
โอ้ยหัวมันตัวนี้
เอา
เพิ่นว่าหยังว่าหักไม่บ่
อ่า อ่าหากไม่ต้น
โทษมันขึ้นอีกแล้วคือความแตกต่าง
อ่า
เว้
ทางนี้มันบ่ขึ้น
ย
อ่า
ความแตกต่าง
เพ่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 เบิ่งรถสิ
อ่า
อุดมสมบูรณ์
จักหยังแล้วเบิ่งว่า
มันอุดมสมบูรณ์ครับ มันขึ้นไปหมดทุกอย่างเลย โอ้หัวมัน นั่น มันจะเดือนพ่อตัวนี้
เออนี่มันก็ เดือนพฤศจิกาอันนี้
อ่าพฤศจิกา
จอยเจ้าก็เอามาไทยไปน้ำแหน่เจ้าก็ได้
แสดงว่า พฤศจิกา
เวลา
วันที่เท่าไหร่พฤศจิกา
ฮะ
ว้าย
บ่แม่นเขาไปเขาละหมองเวลาไปเขาเจ้าเบิ่งน้ำ
พฤศจิกา
เออ
พฤศจิกาธันวากลางเดือนหรือต้นเดือน
มันก็สิค่อยๆมาหา
ปลายเดือน
กลางปลายเดือนมาพี่ละหัด
ปลายเดือนพฤศจิกาพฤศจิกาธันวา
ครับ
มกรากุมภามีนา เมษา
ช่วงนั้นจะว่าหัวหน้าให้ควัดว่ามันแม่นบ่วะ
พฤษภามิถุนา เจ็ดเอ่อเจ็ดเดือนเศษ
เออ ปล่อยเลยตัวนี้ถ่ายถ่ายเลย
เจ็ดเดือนเศษ
ซุ่มใต้มันคือบุกควัดคือเอาแต่ซุ่มเทิง
อ่าดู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 ก่อนนะครับ
ใต้มัน
นี่เซียนเก่านะครับ มีมีแจ็คสัน
สองสามพุ่นแล้ว
ที่
มันบ่ทันได้สุดนี่
เออเอาเอาดูหัวมันก่อนครับ
จะว่าฟังอยู่ทุกมือทุกมือแล้วมา
เออ
คุยแล้วหน้าล่ะย่านว่าคุยน่ะคนนี่
เนี่ย
เฮ็ดท่าอยู่ไปแห้งล่ะ
เฮ็ดทาอยู่พอแห้งอะติ โอ้ได้ใจ
ว่าให้บ่ได้จังได๋
พุ่นนะโอ้หัวมัน
พี่ก้นมันพี่
เอาเอาขวดหาขวดหยังมาเนี่ย หาขวดหยังมาเปรียบเทียบให้เบิ่งเนี่ย
แต่ว่ามันเป็นหัวหางบ่คือมันยามนั้น
ครับ
ฮะ
มันเฮาเอาไปซั่วหัวทีเด้
บ่
อ่า
อันนี้มันมันเดือนนี้มันยามแล้ง
ปลูกนาแรกกันบ่ตัวนี้
หน้าแล้ง
อ่าอ่า
เบิ่งกันนะ
โพ้นตัวหดน้ำพุ่นไปควัดเบิ่งอีกว่าตัวหดน้ำพุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ปล่อยธรรมชาติบ่มีน้ำ
บ่มีน้ำอันนี้
มีจักสั้นหัวมัน เอาลงไปให้ถึง
เด้ซุ่มสันมัน
อ่ะเราลงไปให้ถึงนะจ๊ะ
มันก็เบิดเท่านี้แล้วเฮ็ดมันมานี่จนแขวล้นไหลเหลี่ยมแล้วเจ้าก็เห็นอยู่ว่า
โอ้ ขออะไรมาเปรียบเทียบหน่อยสิจ๊ะ ฮะเอาอะไรมาเทียบหน่อยสิ
ฟังอยู่หัวมันสิมาทันบ่คือคำแล้วท่านนี่ว่าเว้าบ่เว้าอยู่ทันตะขันพุ่นออกจากรายการที่ไปหาพ่อคุณศรีว่าซั่น
ฮะ และไปหาขวดน้ำขวดหยังมาให้เนี่ย เดี๋ยวเอาไปโซ่ใส่บ้านนะเดี๋ยวขวดหลายๆเงาก็ได้ดอกมัน
ได้บ่สิบโลนี่
โอ้ยก็ได้แล้วเนาะ
โอ้ยก็ได้แล้วเนาะว่าได้จังไดเนาะ
มันบ่ได้สุด
สองหัวก็ได้ตัวสิบโล
เออ สิบโลพอดีแล้ว
อ่า
เป็นจังได๋มาสีกันหัวหยอง
อ่าโอเคนะครับเห็นไหมครับเห็นชัดชัดไหมครับ
แถวนี้ล่ะมา
ชัดชัดไหมอ่ะอ่ะดูดูไอ้นี่หัวหยองนะครับนี่หัวหยองไม่ใช่พันหยองนะครับ หัวคนนี่ไอ้ไอ้นี่เขาเรียกไอ้คนหัวหยอง
นี่ครับดูดู
นี่นี่เห็นไหม
นี่เบิ่งเอาเบิ่งเอา
นี่เห็นไหม
มาสีดมาสีดกับมือพร้อมอืม
นี่เห็นไหม
เนี่ย
ฟ้าไหมเนี่ยนี่ละ
ทีมงานเกษตรฟ้าใหม่ของแท้
ทีมงานฟ้าไหมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ฟ้าไหม
ซุ้มนี่ซุ้ม
เอ่อมัน
มันนี่มันปลูกหนาแรงแมันบ่พอ
แม
มันเจ็ด่
น
พฤศปลายเดือนพฤศจิกา
มันก็เลยสิเป็นจังซี่แม่นบ่
มันสิเป็นจังซี่มันบ่หัวอันนั้นอันนี้มันสามมันอันนี้
อ๋อ
ปลายเดือนพฤศจิกา
สาม
อันนี้ซ้ำ
สามอันนี้สาม
อ่าอ่าเดี๋ยวนะครับ